สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือ Beginner Investor อี พี ที่ สิบสาม นะครับ ก็วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อเรื่องของหุ้นเทคจีนเนี่ย ตอนนี้โดนทางการเล่นงานหนักมากนะครับ ตัวไหนจะพักนะครับ ตัวไหนจะได้ไปต่อนะครับ ก็ในช่วงจริงๆกินเวลากันมาเป็นปีแล้วนะครับ ที่ทางการจีนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมนะครับ มีสั่งสอบสวนสั่งปรับมีถอดโน่นนี่นั่นนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับ ที่เกิดขึ้นกับในกลุ่มของหุ้นเทคจีนนะครับ ทั้งที่จดทะเบียนมีทั้งในฝั่งจีนด้วยนะครับ แล้วก็อเมริกาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาคุยกันว่าคำถามที่มีลูกค้าหลายท่านถามมาว่าเนี่ย เอ๊ะ แล้วตกลงตอนนี้จะยังไงดี จะถอยออกมาก่อนดีไหมนะครับ เพราะว่าติดลบกันลงมาเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็มาเท้าความกันนิดนึงก่อนนะครับ ว่าในสิ่งที่เราเจอกันนะความเสี่ยงตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าความเสี่ยงที่เรียกว่า regulatory risk นะครับ ก็คือมาจาก regulator นะฮะ ก็คือเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลนั่นเองนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับก็คือของฝั่ง ฝั่งจีนก็จะหน้าที่ก็จะคล้ายๆกับกลต.นะครับ แต่ว่าเขาน่าจะมีความเข้มงวดนะครับ มากกว่าบ้านเราเยอะพอสมควรเลยนะครับ ในรูปแบบของการปกครองนะครับ regulatory risk ตรงนี้เนี่ยคือเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็คือเป็นความเสี่ยงของธุรกิจนะครับ ที่มีกฎหมายมาควบคุมนะครับ คือสำหรับธุรกิจบางประเภทเนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายออกมาควบคุมอยู่แล้วนะครับ ว่าต้องมีข้อกำหนดแบบนั้นแบบนี้นะครับ ห้ามขายอะไรได้ขายอะไรไม่ได้นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ออกมากำหนดซึ่งก็โดยมากนะครับ ก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้คนส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าระบบเศรษฐกิจนะครับ สาธารณูปโภคนะครับ สัมปทานอะไรต่างๆนะครับ เป้าหมายเนี่ยก็คือเป็นไปเพื่อการควบคุมนะครับ เพื่อความมั่นคงอย่างยั่งยืนของตัวประเทศนั้นๆเองนะครับ หรือว่าตัวธุรกิจนะครับ หรือการแข่งขันอย่างเป็นธรรมอะไรอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ มีโจทย์ในการตั้งโจทย์เข้ามาในส่วนนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการที่ทำไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพการเงินสาธารณูปโภคอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ คราวนี้เนี่ยในบางกฎหมายนะครับ หรือว่าข้อกำหนดบางอย่างเนี่ยก็จะมีออกมาแบบชั่วคราวนะครับ เช่นบางช่วงก็อาจจะมี ถ้าใกล้ตัวบ้านเราเนาะ อย่างเช่นเมื่อหลายปีก่อนนะครับ เราก็มีโครงการเรื่องรถคันแรกบ้านหลังแรกอะไรเงี้ยที่เราจะได้เงินกลับมาส่วนหนึ่งใช่ไหมครับ พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะกฎหมายที่ในในช่วง ในช่วงเวลาที่ออกมาแล้วมันมันเป็นประโยชน์กับธุรกิจไหนเนี่ยก็ธุรกิจนั้นก็ได้รับปัจจัยบวกไปนะ บางกฎหมายก็ออกมาระยะยาว บางกฎหมายก็ออกมาใช้แค่ชั่วคราวนะครับ ฉะนั้นเรื่องของ regulatory risk เนี่ยจริงๆแล้วก็คือถ้ากฎหมายออกมา เปลี่ยนไปนะครับความเสี่ยงเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปด้วยเรื่องบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะมีการยกเลิกไปอะไรแบบนี้นะครับคราวนี้นะครับมาทางฟากของทางจีนบ้างนะครับก็ผมเล่าเหตุการณ์ที่พอจะรวบรวมมาให้ได้นะครับก็เริ่มต้นจากอาลีบาบาก่อนนะครับอันนี้ก็ดูน่าจะเป็นบริษัทที่โดนหนักที่สุดนะครับก็คืออันนี้มันมีถูกปรับหลายครั้งนะครับต่างกรรมต่างวาระกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าไปควบรวมกิจการนะครับการเพิ่มสัดส่วนถือหุ้นนะครับแล้วก็หลักๆเลยก็คือเป็นเรื่องของการผูกขาดนะครับก็คืออย่างเหตุการณ์หนึ่งก็คือมีการถูกปรับจากการที่เพิ่มสัดส่วนหุ้นใน InTime Retail แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้ยื่นเอกสารชี้แจงให้กับทางหน่วยงานกำกับนะครับก็คือตัวย่อคือ เอส เอ เอ็ม อาร์ นะครับก็โดนปรับไป ห้าแสน หยวนนะครับแล้วก็อันที่ถูกปรับไปจนเป็นจำนวนเงินที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับนั่นก็คือถูกปรับไป หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย ล้านหยวนนะครับโดยประมาณก็ ราวๆ แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย กว่าล้านบาทนะครับในข้อหาฐานละเมิดกฎหมายผูกขาดนะครับซึ่งในเรื่องนั้นเนี่ยประเด็นหลักเลยก็คือห้ามบริษัทที่เซ็นสัญญาในการนำของเนี่ยมาขายบนอาลีบาบาไปขายบนแพลตฟอร์มอื่นก็คือถ้าใครที่เอาของมาขายบนบนแพลตฟอร์มของอาลีบาบาแล้วเนี่ยคือห้ามไปขายต่อที่อื่นนะอ่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทางการก็เลยมองว่าเออลักษณะแบบนี้มันก็เป็นเรื่องของการผูกขาดที่ไม่ไม่แฟร์ต่อผู้ประกอบการนะครับแล้วก็เรื่องของ ไอ พี โอ ระดับประวัติศาสตร์นะครับก็คือ Ant Group เนี่ยที่กำลังจะเข้า ไอ พี โอ นะครับซึ่งถ้าตอนนั้นถ้า ไอ พี โอ ไปนะก็จะเป็นมูลค่าการ ไอ พี โอ ที่สูงสุดในโลกด้วยนะครับปรากฏว่าอีกไม่กี่วันก่อนที่จะ ไอ พี โอ นะครับก็คือถูกยกเลิกไปนะครับทางตลาดที่ฮ่องกงเนี่ยก็ เจ้าหน้าที่ก็เรียกทันคุณแจ็คหม่าไปคุยนะครับให้เหตุผลแค่บอกว่ามันไม่ผ่านเงื่อนไขบางประการของตลาดฮ่องกงนะครับแต่อันนี้ผมวิเคราะห์ต่อเองนะฮะรวมทั้งในหลายสื่อด้วยเขาก็มีพูดถึงเอาไว้ด้วยนะครับว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคุณแจ็คหม่าเนี่ยไปวิจารณ์เรื่องระบบธนาคารที่มันล้าหลังนะครับก็คือ Ant Group เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Finance ใช่ไหมก็เขาก็มีมี Product ที่มันครอบคลุมอยู่หลายส่วนนะครับทีนี้อย่างเรื่องของการปล่อยกู้ของเขาเนี่ยคือเขาทำได้เร็วมากนะครับเพราะว่าจาก Big Data ที่เขามีอยู่นะครับบางบางสถิตินะครับคือสามารถปล่อยกู้ได้เร็วถึงสามแค่ในเวลาสามนาทีเท่านั้นเองในขณะที่ยอดหนี้เสียของเขานะครับมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้คือแบบ Amazing มากเลยนะในขณะที่ธนาคารในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยรูปแบบดั้งเดิมนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้เร็วเท่านี้ใช่ไหมแหมกว่าเราจะส่งเอกสารหลักฐานทางการเงินอะไรต่างๆนะครับรอ approve อีกก็คือกินเวลาเป็นสัปดาห์นะครับแล้วกว่าจะได้เงินอีกก็มักจะเป็นเดือนใช่ไหมครับแต่อันนี้เขาทำในหลักของนาทีนะครับทางคุณแจ็คหม่าเนี่ยเขาก็วิจารณ์ความล้าหลังของระบบธนาคารของรัฐบาลนะครับทั้งเรื่องการปกครองอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะถูกเรียกไปปรับทัศนคตินะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ เอ่อเป็นเหตุการณ์ที่พอเกิดขึ้นแล้วปุ๊บนะครับหลังจากนั้นเนี่ยคุณแจ็คหม่าก็ลดบทบาทนะครับไม่ได้ออกสื่ออะไรมายาวนานเลยนะครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอีกมุมหนึ่งว่าน่าจะทางการเนี่ยที่ออกมาทำแบบนี้นะครับก็น่าจะเป็นการลดอำนาจทางการแข่งขันของธุรกิจในเครืออาลีบาบาเองด้วยนะครับ อ่ะถัดมานะครับก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือ Tencent นะครับ Tencent เนี่ยน่าจะ หลายๆท่านนะครับอาจจะบางท่านก็อาจจะได้เป็นลูกค้านะครับเพราะว่าเขาก็มีทำพวก entertainment เนี่ยเป็นหลักนะครับมีเกมมีเพลงนะครับทีนี้ เขาก็จะมีเรื่องของการหลักๆก็คือถูกปรับจากการที่ กรณีของการผูกขาดเนี่ยนะครับเช่นไปเข้าซื้อกิจการ New Classic Media นะครับอันนี้ไปซื้อแล้วไม่ได้ทำรายงานแจ้งนะครับหรือว่าไปพยายามควบรวมกิจการนะครับของบริษัทอันนี้ผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกนะชื่อจีนเนี่ยมัน อพอแปลงมาเป็นศัพท์อังกฤษนะครับมันอาจจะสะกดแล้วมันออกเสียงไม่ถูกนะครับผมออกเสียงตามภาษาอังกฤษละกันนะครับก็อาจจะเป็นฮูย่ากับ ตูหยูนะครับอ่า ก็ ถูกสั่งให้ยกเลิกการควบรวมกิจการตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันการผูกขาดด้านเกมนะครับแล้วก็มีการสั่งให้ Tencent เนี่ยนะเลิกผูกขาดลิขสิทธิ์เพลงนะครับใน สามสิบ วันอันนี้คือข่าวล่าสุดเลยนะครับแล้วก็อาจจะโดนปรับด้วยนะครับประมาณ ห้าแสน หยวนอีกอีกแล้วนะฮะจากกรณีการละเมิดกฎระเบียบในการเข้าซื้อ China Music นะครับเมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับโดยหลักๆเนี่ยคือทางบริษัทที่ถูกสอบสวนถูกปรับอะไรพวกนี้นะครับโดยมากนะเขาก็มักจะให้ความร่วมมือนะครับในการที่เออจะแก้ไขก็คืออาจจะออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาก่อนนะครับแล้วก็อ่ะยินดีให้ให้ความร่วมมือในการสอบสวนหรืออะไรก็ว่าไปนะครับหรือว่าเจรจาขอปรับเปลี่ยนวิธีการหรืออะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่ให้เขาเกิดทางออกในทางธุรกิจได้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีเรื่องของเอ่อทางการจีนนะครับมีปรับ Tencent Alibaba นะครับ บริษัทนี้ผมกลัวว่าจะออกเสียงไม่ถูกมากเลยน่าจะ ไกวโชนะครับแล้วก็เหวยโปนะครับในฐานที่ปล่อยเนื้อหาออนไลน์นะครับที่อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับเด็กๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีปรับเรื่องนี้ไปด้วยนะครับอ่ะมาอีกบริษัทหนึ่งนะครับ Meituan เตียนปิงนะครับอันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับที่เรียกว่าทำหลายอย่างมากเลยนะมีทั้งตั้งแต่แบบจองร้านตัดผมทำเล็บร้านนวดจองตั๋วหนัง food delivery คือส่วนใหญ่เรามักจะรู้จักเขาในภาพของการเป็นเอ่อ food delivery นะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีจองโรงแรมได้ด้วยนะครับซึ่ง ก็จริงๆมันก็มีข่าวออกมาเป็นระยะนะครับสำหรับ Meituan เนี่ยที่ถูกปรับเรื่องโน้นเรื่องนี้บ้างหรือว่าแบบอาจจะถูกสอบสวนว่าเอ๊ะมีประเด็นเรื่องของการผูกขาดด้วยไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นเจ้าใหญ่นะครับทีนี้ทาง ซี อี โอ เนี่ยครับชื่อเอ่อชื่อเขาแบบ น่ารักมากนะฮะชื่อคุณหวังซิ่งนะฮะก็ไม่รู้ว่าซิ่งหรือยังนะครับ เขาก็โพสต์บทกวีนะครับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการเผาหนังสือตอนสมัยราชวงศ์ฉินนะครับแล้วต่อมาราชวงศ์ก็ล่มสลายด้วยการที่ถูกคนที่ไม่รู้หนังสือ มา มาโค่นราชวงศ์นะครับทางโลกโซเชียลของจีนเนี่ยเขาก็เลยตีความว่าเอ๊ะอันนี้เป็นการวิจารณ์ รัฐบาลหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจและก็การจัด จำกัดการแสดงความคิดเห็นนะครับที่มีความเข้มงวดอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสอบสวนเรื่องการผูกขาดนะครับก็มีต่างกรรมต่างวาระอันนี้ก็แจ้งในหลายครั้งนะครับคราวนี้เนี่ยมันมีกระแสอีกกระแสหนึ่งนะครับที่บอกว่าทาง Meituan เองเนี่ยอาจจะน่าจะมีการเก็บค่า จี พี จากพวกบรรดาร้านค้าเนี่ยที่สูงมากทำให้ร้านจำนวนมากเลยนะครับแทบจะไม่มีกำไรเลยนะครับ ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะแต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่เห็นข้อ ข้อกล่าวหาอะไรที่มันเกี่ยวกับอันนี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีเรื่องทางการจีนกำหนดมาว่าจะต้องมีรายได้ขั้นต่ำให้กับไรเดอร์เสมือนกับพวกเขาเนี่ยเป็นพนักงานนะครับประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นต้นทุนอีกอันหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อมาในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็มี DiDi ฮะอันนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้เรียกรถแท็กซี่นะครับที่ใหญ่มากๆเลยด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ดำเนินการในจีนด้วยนะนะครับก็มีอยู่ในหลายประเทศเลยนะครับซึ่งก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งไป list อยู่ในตลาด NASDAQ ไม่นานเองนะครับไม่กี่วันเองนะนะครับ หลังจากที่เข้าไปในตลาดไม่นานนะครับก็ถูกสั่งให้ถอดแอปออกจาก App Store เลยนะครับคือใครที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ยังคงใช้งานต่อไปได้นะใครที่มีอยู่ใน iPhone อยู่แล้วมันยังใช้งานต่อไปได้แต่ผู้ใช้ใหม่เนี่ยจะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดได้หรือถ้าคุณมีอยู่แล้วแล้วไป uninstall ออกเงี้ยนะครับก็จะไม่สามารถที่จะติดตั้งได้ใหม่นะครับโดยข้อหาที่โดนในครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการใช้ข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าเนี่ยอย่างไม่ถูกต้องนะครับ ก็ในระหว่างที่อันนี้คือเป็นโดนคลื่นกระแสรอบแรกนะครับคราวนี้เนี่ยต่อมานะครับก็ยังมีเรื่องของอีกประเด็นหนึ่งด้วยนะครับว่า ทาง นักลงทุนนะครับก็ไปได้ข่าวมาว่าทาง DiDi เนี่ยถูกเตือนมาก่อนอยู่แล้วนะครับก่อนที่จะเข้า ไอ พี โอ แต่ว่าไม่ได้เปิดเผยข้อมูลตรงนี้นะครับอยู่ใน filing ตอนที่เป็นหนังสือชี้ชวนนั่นแหละนะครับ คราวนี้ทางนักลงทุนก็เลยไม่พอใจว่าทำไมไม่มีการเปิดเผยข้อมูลตรงนี้นะครับหุ้นก็เลยตกละลอกแล้วละลอกเล่านะครับแล้วก็มีกระแสออกมาว่าอาจจะถูกปรับมากกว่าที่อาลีบาบาเคยถูกปรับมานะครับที่เมื่อตะกี้บอกว่าประมาณ หมื่นแปดพัน ล้าน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านหยวนนะครับโดยประมาณเนาะก็คือประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะฮะอาจจะถูกปรับมากกว่านั้นได้ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ที่หนักสุดเนี่ยก็คือถูกถอนออกจากตลาดที่ NASDAQ เลยนะครับดังนั้น เรื่องนี้ผมก็กำลังติดตามอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ากำลังมองว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ความรู้ใหม่นะว่าบริษัทที่เข้าตลาดไปแล้ว สมมุติว่าเรามีหุ้นอยู่เงี้ยถ้ามันถูก delist นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำอะไรยังไงต่อ คือในไทยเนี่ยมันเคยมีบริษัทที่ถูก delist ออกไปเหมือนกันนะครับ ทีนี้ใครที่มีหุ้นอยู่มันก็ต้องไปซื้อขายนอกตลาดนะครับเขาเรียก โอ ที ซี อ่ะก็คือ over the counter คือต้องต้องแบบติดต่อกันเองระหว่างผู้ถือหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าใครยังสนใจจะซื้อก็ก็มาซื้อขายกันเองข้างนอกนะครับ เอ่ออันนี้ก็เดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศอันนี้ผมยังไม่เคยเจอนะครับ เดี๋ยวลองหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังวันหลังแล้วกันนะครับ คราวนี้นะครับจากเหตุการณ์ของ DiDi เนี่ยก็มีอีกกฎหนึ่งนะครับที่ออกมาตามมานะครับ ก็คือบริษัทที่จะไปจดทะเบียนในต่างประเทศนะต้องขออนุญาตจากทางการก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าในระยะยาวนะครับ ทางจีนเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อย happy กับการที่บริษัทจีนนะครับจะไปจดทะเบียนอยู่ในฝั่งของ NASDAQ นั่นเองนะฮะก็น่าจะโอเคกับการที่จดอยู่ในประเทศจีนหรืออยู่ในฮ่องกงนะครับอ่ะ ตรงนั้นก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามดูกันต่อมานะครับ คราวนี้มาอีกบริษัทหนึ่งนะครับก็คือ KE Holdings อันนี้ก็โดนในเรื่องของกรณีผูกขาดด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ คล้ายๆของ Alibaba นะครับ คือบังคับให้พวก Developer ที่เอาเอา โครงการบ้านนะครับมาขาย อยู่บนแพลตฟอร์มของ KE Holdings เนี่ยให้ลงข้อมูลเฉพาะในแพลตฟอร์มของตัวเอง ห้ามไปลงในแพลตฟอร์มอื่นนะครับ อันนี้ก็คือไปจำกัดไม่ให้เขาเอาของไปขายที่อื่นนั่นแหละ ก็คล้ายๆกับทาง Alibaba นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ คราวนี้นะครับมาประเด็นล่าสุดเลยก็คือในกลุ่มของ Education Tech นะครับที่โอโดนกันก็คือโดนสองระลอกหลักๆนะครับ ก็ตอนนี้นะครับหลายๆ บริษัทก็ที่น่าจะรู้จักกันก็จะมีเอ่อ TAL Education นะครับ TAL นะครับอ่าแล้วก็ New Oriental Tech Education นะครับแล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะออกเสียงว่ายังไงนะ น่าจะเป็น Gaotu นะครับ แต่ว่าในโค้ดของหุ้นของเขาเนี่ยเขาจะใช้ตัวย่ออ่านได้แบบเป็น go to อะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับก็น่าจะให้ความหมายว่าแบบเออเหมือนเรามีการศึกษาแล้วเราก็จะเจริญใช่ไหม คราวนี้อย่างนี้ฮะแล้วก็คือระลอกแรกเลยนะครับ ก็คือเขาก็โดนกำหนดก่อนในช่วงเวลาของการเปิดสอนนะครับ ว่าห้ามสอนต่อเนื่องกันกี่เกินกี่ชั่วโมงนะครับในแต่ละวัน แล้วก็วันหยุดต้องไม่สอนด้วยนะนะครับห้ามห้ามให้เรียนออนไลน์นั่นแหละ ซึ่งจริงๆ คือไอการเรียนออนไลน์เนี่ยจริงๆมันจะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ถูกไหมครับ แต่ว่าทางการเขาก็มองว่าทุกวันนี้เด็กจีนอ่ะมีการแข่งขันกันที่เยอะเกินไปแล้วนะครับ มันสร้างความเครียดให้กับเด็ก แล้วก็ไม่น่าจะเป็นประโยชน์อะไรนะครับ แล้วก็คือคือน่าจะคล้ายๆกันกับในในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ที่พอมีการแข่งขันทางด้านการเรียนการสอนกันมากขึ้นเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องแบบเร่งกันไปกวดวิชาใช่ไหมผมเชื่อว่าในยุคหนึ่งนะพวกเราน่าจะเคยไปเรียนพิเศษกันนะครับ ทุกวันนี้ก็น่าจะรูปแบบการเรียนมันก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปสมัยผมก็ไปเรียนที่สยาม ผมไม่รู้ว่าแถวเดี๋ยวนี้เขาไปกันที่ไหนนะครับอ๋อมีอีกตึกหนึ่งก็คือทางตึกวรรณสอนที่อยู่ตรง แยกถนนศรีอยุธยานะครับตรงหัวมุมอ่ะอันนั้นก็เป็นตึกที่มี โรงเรียนสอนพิเศษอยู่เยอะเลยเหมือนกันนะครับก็การแข่งขันบ้านเรามันในแต่ก่อนเนาะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือวัตถุประสงค์ก็คือต้องการที่ให้เด็กเนี่ยได้พักผ่อนนะครับแล้วก็รวมทั้งราคาเนี่ยมันแพงเกินไปด้วยนะครับเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นค่าเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับพ่อแม่นะครับแต่ทีนี้ระลอกสองที่อันนี้โดนหนักมากเลยนะครับก็คือถูกสั่งให้เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรถ้าคุณยังสอนเนื้อหาที่มันเหมือนในโรงเรียนก็คือพูดง่ายๆว่าโรงเรียนก็สอนแบบนี้แล้วคุณมีหน้าที่แค่มากวดวิชาคือคุณอาจจะให้สูตรลัดหรืออะไรก็ว่าไปถ้าคุณทำเนื้อหาแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จงทำเป็นองค์กรแบบไม่แสวงหาผลกำไรคือให้เก็บเงินแค่พออยู่ได้เท่านั้นแหละนะครับประมาณนี้ซึ่งระลอกสองเนี่ยแหละครับที่โดนหนักเลยนะครับก็ราคาหุ้นก็ลงมาเยอะเลยคือต้องยอมรับว่าในการลงทุนเนาะนักลงทุนเอาเงินเข้าไปซื้อหุ้นเนี่ยคงไม่ได้แบบไปซื้อเพื่อการกุศลนะใช่ไหมฮะดังนั้น เราก็เข้าไปก็คาดหวังผลกำไรอยู่แล้วนะครับแล้วเจ้ามือของในตลาดที่แท้จริงก็คือผลประกอบการเนี่ยแหละยิ่งบริษัทมีกำไรก็ยิ่งจะมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นได้มากขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าบริษัททั้งหมดที่ผมพูดมานะตั้งแต่ Alibaba Tencent Meituan นะครับ ตีตี้นะครับตีตี้นี่คือน้องใหม่เลยนะครับแล้วก็ KE Holdings เนี่ยก็อยู่ใน หลายๆกองทุนด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี TAL Education New Oriental เนี่ย ก็บริษัทเหล่านี้นะครับมีกองทุนเข้าไปถืออยู่เยอะนะครับโดยมากแล้วก็คือมักจะนิยมไปลงทุนในในจีนนะครับคือเรียกว่าแทบทุกกองเลยมั้งนะครับต้องมีติดอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับยังไงต้องมีติดมือติดไม้มันก็เลยเป็นประเด็นว่าทำให้ช่วงช่วงก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตลาดทางฝั่งจีนเนี่ยก็คือมีการย่อลงมาอยู่เยอะพอสมควรแล้วนะครับแล้วยิ่งพอมีเรื่องนี้เข้าไปอีกนะครับก็ทำให้ราคามันลงมานะครับคราวนี้นะครับมาจนถึงช่วงตอนท้ายเนี่ยแหละนะครับว่า ผมจะสรุปประเด็นและมุมมองยังไงบ้างนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับก็ประเด็นความเสี่ยงนะครับผมมองว่าหลักๆนะมีอยู่แค่ไม่กี่เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของป้องกันการผูกขาดเท่านั้นเองนะครับเพื่อที่จะให้มีการแข่งขันทางธุรกิจได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวนะครับเพราะว่าตอนนี้แคมเปญหลักของจีนเลยนะครับก็คือเป็นเอ่อเรียกว่าการพัฒนาประเทศนะครับให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่โตเร็วเกินไปเขาก็ต้องการลดความร้อนแรงลงมาก่อนด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของการผูกขาดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันก็ดีต่อผู้บริโภคเองด้วยนะครับไม่งั้นถ้ากิจการไหนเนี่ยผูกขาดไปนะครับถ้าทางตัวบริษัทเองเนี่ย ต้องการเพิ่มความเข้มข้นในการแข่งขันนะครับก็จะสามารถที่จะแบบ อยากจะทำอะไรในตลาดก็ได้นะครับจะกำหนดราคาแบบไหนยังไงก็ได้ซึ่งตรงนี้มันไม่ดีกับผู้บริโภคนะครับแล้วก็ในส่วนที่สองนะฮะก็คือเป็นเรื่องของ ข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วก็ข้อมูลรั่วไหลด้วยอันนี้คือแยกเป็นสองประเด็นย่อยนะครับคือข้อมูลส่วนตัวของลูกค้านั้นก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของความมั่นคงของประเทศแล้วก็การเมืองนะครับทางจีนเองไม่ต้องการให้ข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลประชากรเรื่อง Big Data อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับประชากรของเขาอ่ะเขาไม่ต้องการให้รั่วไหลออกนอกประเทศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือที่อเมริกานะครับ DiDi ถึงได้โดนเนี่ยนะฮะเพราะว่าไปจดที่ NASDAQ ใช่ไหมครับและจริงๆต้องบอกว่าบริษัทที่พูดมาเมื่อตะกี้นะครับก็จดใน NASDAQ ทั้งนั้นยกเว้น Tencent นะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยกังวลว่าเออไอเรื่องของข้อมูลลูกค้านะครับถ้ามีหลุดออกไปทางการของสหรัฐอ่ะจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่านะครับแล้วก็หลักๆเลยนะครับประเด็นที่สามเนี่ยก็คือเพื่อการสร้างความยั่งยืนภายในประเทศนะครับไม่ว่าจะ เรื่องของการคุ้มครองทางฝั่งของผู้บริโภคเองนะครับแล้วก็ความแฟร์ในการดูแลพนักงานดูแลคนที่ร่วมทำธุรกิจไปด้วยกันนะครับก็คืออาจจะอย่างกรณีของ Meituan อย่างเงี้ยไรเดอร์เนี่ยผมเข้าใจว่าคือไม่ใช่เจ้านายลูกน้องกันอยู่แล้วเนาะก็คือเหมือนกับน่าจะคล้ายๆกับบ้านเราเวลาสมัคร Grab สมัคร Robinhood อะไรก็ตามนะมันก็คือเราไม่ใช่พนักงานของบริษัทเนาะฉะนั้นในแง่ของการได้รับรายได้เนี่ยพวกเขาก็ควรที่จะต้องอยู่ได้ด้วยนะครับคราวนี้มาในเรื่องของมุมมองของการลงทุนนะครับอ่ะเราจะยังไงดีเราจะไปต่อหรือว่าเราจะแบบเฮ้ยถอยก่อนดีกว่านะครับน่าจะหนีออกมานะก็อยากจะให้มองอย่างนี้ครับคืออย่างแรกเลยนะเราพิจารณาพื้นฐานของธุรกิจก่อนนะครับถ้าเมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดนะครับยกเว้นกลุ่ม Education Tech นะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการจัดระเบียบอะนะ ไม่ได้กระทบกับพื้นฐานของตัวธุรกิจนะครับธุรกิจอาจจะไม่ได้ขยายตัวได้อย่างร้อนแรงเหมือนกับในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับแต่ก็มองว่าเป็นสิ่งที่ผู้คนจะต้องอยู่กับมันอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมก็มองว่ายังไงก็ตามนะครับในกลุ่มพวกนั้นเนี่ยยังคงลงทุนได้อยู่ไม่ว่าจะเป็น Alibaba Tencent อะไรก็ตามนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันก็อาจจะถูกกดดันในเรื่องราคานิดนึงนะครับ ถัดมาครับ บริษัทเนี่ยที่ถูกปรับเนี่ยนะฮะหรือว่าถูกสอบสวนอะไรต่างๆเนี่ยเขายินดีให้ความร่วมมือกับทางการแค่ไหนตรงนี้ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทางแอนเองเนี่ย ทางการเองก็มีการเหมือนกับถามไปด้วยนะว่าเอ้ยจะยังไง จัดระเบียบโครงสร้างของบริษัทใหม่ เสร็จเมื่อไหร่จะได้ ไอ พี โอ อะไรเงี้ยก็คือผมมองว่ามันเหมือนกับเป็นถ้ามองในระดับครอบครัวก็คล้ายๆกับพ่อแม่ปกครองลูกนะก็คือหวดไปแล้วอะเสร็จแล้วก็บอกทำตัวดีขึ้นยังอะถ้าทำตัวดีขึ้นก็จะให้ออกไปเล่นเอออะไรอย่างเงี้ยก็คือเออตีไปก่อน <laughs> แล้วก็มาปลอบใจนะฮะ ก็มองว่ามันก็เป็นโอกาสนะครับในการที่จะลงทุนได้ต่ออยู่ดีนะครับแล้วผมก็เชื่อว่ายังไงก็ตามนะบริษัทเหล่านี้นะครับต้องทำให้มันถูกกฎหมายอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มันไม่ผูกขาดจนเกินไปอ่ะมันก็ไม่ดูน่าเกลียดนะอ่าเอาจริงๆเพราะว่าเวลาถูกผูกขาดมากๆอย่างในประเทศบางประเทศแถว Southeast Asia นะครับที่เอ่อ ทางใต้ติดมาเลทางทางเหนือติดจีนเนี่ยก็จะมีบางประเทศที่แบบมีธุรกิจบางธุรกิจที่ผูกขาดแต่ก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้เอาจริงๆนะฮะก็ผมว่าน่าจะเราน่าจะพอรู้อยู่นะครับกับการที่เออเราต้องกินต้องใช้ต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างเงี้ยครับเราไม่สามารถที่จะเลี่ยงกันการใช้สินค้าของหลายๆบริษัทเลยนะไม่ไม่ใช่แค่บริษัทเดียวนะครับเพราะนั้นก็ผมว่าถ้าทำออกมาเนี่ยไม่ให้มันน่าเกลียดจนเกินไปเนี่ยก็ดีแล้วในส่วนของตัวบริษัทเองนะครับก็ไม่น่าจะมีกระแสการแอนตี้ออกมาด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับในเรื่องของค่าปรับนะครับให้เราลองพิจารณาแล้วกันว่ามันจะเกิดขึ้นชั่วคราวหรือถาวรคำว่าถาวรเนี่ยก็คือเดี๋ยวก็โดนเรื่องนั้นเดี๋ยวก็โดนเรื่องนี้ซึ่งผมมองว่ายังไงก็ตามเป็นเรื่องชั่วคราวแค่เท่านั้นนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นมุมมองนะครับแล้วก็ประเด็นทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหุ้นเทคจีนในช่วงนี้นะครับคลิปนี้ก็บันทึกณวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับสองห้าหกสี่นะฮะฉะนั้นใครที่ดูข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับก็ต้องพิจารณาให้มันสอดคล้องกันกับช่วงเวลาที่เราดูและรับฟังข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับก็นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับทีนี้ทิ้งท้ายนะครับว่าใครที่อยากจะมีที่ปรึกษาการลงทุนนะครับหรืออยากจะวิเคราะห์หุ้นได้ด้วยตัวเองนะครับสามารถที่จะ add Line Official นะครับ ใส่เครื่องหมาย แอดแล้วก็ตามด้วยคำว่า Kelly VI Coach นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ ตรงนี้ก็ได้นะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้นะครับเวิร์กช็อปหาหุ้นรอบถัดไปนะครับก็จะสอนในวันที่สิบสองสิงหานะครับเป็นวันหยุดนะครับก็พวกเรามาเรียนกันได้นะครับผ่านทางออนไลน์เรียนจบแล้วมีกลุ่มไลน์ support ต่อด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe นะครับอะไรก็ตามในช่องทางที่ติดตามผมอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube อ่าแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตจะมีช่องทางอื่นๆอีกด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ